เฮ้ย ไม่ได้อ่านที่ส่งไปใช่ไหม
วันนี้เราจะมาทำคริสต์มาสคัพเค้กกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูการแต่งกายของฉันในวันนี้ ตรงธีมสุดๆแล้ว แต่พอส่งไลน์ไปหาน้องมันบอกสีสุดมากเหมือนต้นคริสต์มาส ฉันก็คิด เอ๊ะมันชมหรือว่ามันด่า เอางี้ทุกคนเม้นหน่อย ทุกคนคิดว่าไง มันชมหรือว่ามันด่า คือเมื่อกี้ลงไปซื้อของจะมาทำคัพเค้กเนี่ยแหละ แล้วแบบเปิดลิฟต์ออกไปทุกคนมองฉันเต็มเลย ไม่รู้แหละว่าสายตาชื่นชมหรือเปล่า แต่ฉันว่าฉันสวย วันนี้ฉันสวยมาก ฉันแต่งหน้าจัดเต็ม นี่ยังไม่หมดนะ มันจะยังต้องมีเครื่องหัวอีก ซึ่งเดี๋ยวน้องฉันน่ะมันจะเอามาให้ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู จะเอาให้เต็มกว่านี้ เอาให้สุดค่ะคริสต์มาสนี้ เดี๋ยวรอมันมานะ แล้วเราก็มาเริ่มทำคัพเค้กกันได้เลย แกน้องฉันมาแล้ว กิฟก็คือแบบกุ๊กกิ๊กมากเวอร์ เอาล่ะทุกคน สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้ไปซื้อของกันกับน้องสาวฉันเพื่อจะเตรียมนะคะ ก็วันนี้ตัวละครลับของเรามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะหมวยครับ แครกเกอร์ไปขยำนะคะ ตอนแรกกี้นะคะเราแกะแครกเกอร์ เอ้ยคุกกี้ <laughs> อยู่ในออกมาจากถุงนะ ได้ประมาณนี้ไซส์ประมาณสี่ซอง ที่เราเทแครกเกอร์มาใช่ป่ะ แล้วเราเอาจะเอามาบดให้มันละเอียด แล้วเราก็เดี๋ยวจะไปใส่ให้มันเข้ากับเนย แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่มีไอ้ที่บดอะ เรามี ก็เลยจะใช้มือขยำเอาเนาะ <laughs> ใครมีแบบว่าสากหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบแข็งๆหน่อยอ่ะก็เอามาบดได้ เอาละคุกกี้ที่เมื่อกี้เราขยำเนาะมันก็จะประมาณนี้ เราจะไม่เอาแบบละเอียดมาก นี่ก็ละเอียดแล้ว
อ้าวนึกว่าต้องละเอียดมาก
<laughs> มันไม่ต้องมากมากก็แบบถ้าเราอยากให้มันมีที่เคี้ยว
เออให้ฉันช่วยอะไรดีคะ
ทำอะไรเป็นมั่ง แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาขยำกับเนย ทำให้มันแบบเป็นแข็งๆเนาะ ให้มันเป็นฐาน ใช้เนย ประมาณยี่สิบกรัม ไม่เราใช้สักสี่สิบ เพราะเมื่อกี้เราเราใส่คุกกี้ไปเยอะอยู่ อันนี้เราใช้เป็น เนยจืดนะ ใช้ประมาณสี่สิบกรัม นี่สิบสาม ช่างมัน นิดหน่อย
จริงๆเนยมันต้องเอาไป melt ในไมโครเวฟก่อน
งั้นให้เจ๊เอาไปไมโครเวฟหนึ่งนาทีพอ ประมาณนี้แหละได้แล้วอยากให้มันเค็มเค็ม ใส่อันนี้เตรียมใส่ฐานเนาะฐานเค้ก คือจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นสูตรทำแบบเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นเค้กที่มันเป็นปอนด์แต่ว่าเราอยากทำเป็นแบบ cupcake เวอร์ชัน cupcake แล้วอันเนี้ยเจ๊อยากกินแบบ ที่มันเป็นชีสเค้กด้วยเราก็เลยทำเป็นชีสเค้ก cupcake เนาะไม่ได้เป็น cupcake ที่มันเป็นแบบแป้งขนมปัง แต่เป็นแบบชีสเค้กแต่ทำเป็นสไตล์ cupcake เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าคริสต์มาสกันเราก็จะมากด ขัดให้มันแน่น
ใส่เยอะแค่ไหนอ่ะ
ก็ประมาณช้อนนึงอะเอาให้มันแบบก็ดูให้มันมีฐานอะ
ให้ฐานมันทั่วๆอย่างเงี้ยหรอ
เออ กดแน่นๆมันไม่ต้องเยอะมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีที่ใส่ครีม เอ้ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้เอาแบบแค่มันพอมี layer ก็พอ อันนี้ไป แช่ แช่ฟรีซก็ได้ คือเอาไปแช่ฟรีซให้มันแข็งตัวก่อนเวลาแบบฐานมันจะได้แบบแน่น
ฉันเอาไปแช่เองค่ะ
อันนี้เป็น ครีมชีสเราจะมาทำตัวฐานชีสกันเราใช้ครีมชีสประมาณสองร้อยกรัมเนาะ อันนี้โลนึงเลย น้ำตาลในสูตรบอกให้ใช้เก้าสิบเราเอาเท่าไหร่ดี
โหทุกคน กินเสร็จก็คือตัดขาเลยนะคะ
จริงมันไม่หวาน สักแปดสิบแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะเป็น cooking cream จริงๆเขาให้ใช้ heavy cream มันก็จริงๆคือไปหามาเขาบอกว่ามันเหมือนกันเนาะ ก็คือมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆพวกที่ทำวิปครีมแหละแต่ว่าอันนี้มันจะข้นกว่านิดนึงอันนี้เราใช้สองร้อยมิลลิลิตร ก็คือสองร้อยกรัมเนี่ย ถ้วยนี้ได้หนึ่งหลอด ในสูตรอะมันไม่มีแป้งเค้กแต่ว่าเราอยากให้มันมีแบบออกเนื้อเค้กๆนิดนึงเพราะว่าทำเป็น cupcake เนาะ เราจะเริ่มทำครีมชีสกันก่อนอื่นใส่ครีมชีสนะ เนื่องจากว่าตอนนี้มันแข็งมากเราก็ต้อง ขยี้มันก่อน
ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
เฉยๆไปเลยค่ะ ใส่นมลงไปแล้วกัน
เราน่าจะ
จริงๆเขาให้ใส่ทีหลังนะแต่ว่าเพราะว่ามันบี้ยากเราก็เลยใส่
หรือเราควรละลายมันก่อน
คุกกิ้งครีมเลยก่อน
มันจะได้บี้ง่าย
มันไม่มันห้ามละลายครีมชีสจะละลายแล้วเสียเลยนะ อุ้ยอุ้ย sorry เหนื่อย
มาผัดกันก็ได้
ไม่เอาสภาพไม่ดีเลยโอ
อีแน่ ไอ้กลิ่นครีมก็อยากกินแล้วอะ กินเผาเลยได้ไหม มันกินดิบได้ปะวะ
ได้ดิก็บางอันมันเป็นแบบไม่ต้องใช้ไมโครเวฟเฮ้ย ขึ้นไปตรงนั้นดิ ห่วย
ลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ แค่ละลายนี่ก็เหนื่อย เราไอ้สีสีนี่จะเอาไว้ใส่ตอนไหนใส่
แต่งหน้า
ใส่อันนี้อ่ะ
อันนี้ครีม
อ้าวแล้วจะแต่งหน้าจะใช้อะไร
ไม่ได้อ่านที่ส่งไปใช่ไหมไอรีซีฟอะ
โอ้โหน้ำตาลไม่ละลายเลยงี้ก็ลำบาก อ๋อแต่เดี๋ยวใส่เตาอบมันก็ละลายเอง
ใช่ใส่มาสองใบ
เตาะเลยนะ
เดี๋ยวเราจะมาใช้ไอ้นี่ช่วยคน ก็จะใส่ heavy cream ลงไปทั้งหมด ร่อนแป้งนิดนึงนะคะ อยากให้เป็นเนื้อแป้งเพราะว่าอยากให้มันเป็นรูปแบบคัพเค้กก็
ฉันอยากกินแต่ครีมนะ
มันอ้วน หลังจากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเลย ใส่เตาอบ ไฟประมาณร้อยหกสิบหนึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้เราไปทำตัวหน้าครีมกัน นี่เราจะมาทำไอตัวที่เป็นครีมตกแต่งกัน เดี๋ยวฉันทุบให้เองมา ใช้แรงงาน แค่นี้เสร็จแล้วครีม แล้วก็ใส่สี สีก็คือต้องแยกเอาใช่ไหม อืม เฮ้ยบอกว่าอยากให้มันไอ้นี่มึงต้องพับไว้ตลอดดิ
มันเลยขึ้นมาแล้วอ่ะ
แล้วเวลามึงบีบมันก็เละทั้งมืออะคอยดู เพิ่มมาที่สองอันนั้น นู่น เนี่ย แล้วเอาออกมาแล้วอันไปนั่นน่ะ ไม่ นี่นี่ แล้วมันเนี่ย ดีดี
ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูฝีมือศิลปะของปาล์มกับหมวยกันนะคะ ว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากัน มีเล็บด้วยเหรอ
นี่
นี่ไม่มีเล็บค่ะ ด้นสดล้วนๆ ถ้าจะให้มันเป็นแบบซันตาคลอสจะทำยังไงอะ
อ่าเละ
มันจะหามากถ้าสุดท้ายก็แบบ
อุ้ย
โดนเหรอ
จะเหลือเหรอ
Sorry
หูเจ้เละเลยอ่ะ
บีบให้ใหม่
โอ้ย เอาคนละจานเลย
Sorry ก็มัน
ไม่เหมือนเดิมด้วยที่ตรงนี้ไม่เหลือแล้วเนี่ย อืมเรียนศิลปะมาจริงปะเนี่ย
เขียวแดงก็นับว่าเป็นคริสต์มาสแล้วแหละ อันนี้ทุกคนดูออกไหม อันนี้คือซันตาคลอสและอันนี้คือต้นคริสต์มาสนะคะ ส่วนอันนี้คือของหมวยที่ทำไว้แล้วตรงต้นคริสต์มาสแล้วฉันทำของนางเละ เหมือนคนขี้ทำไมของกูไม่ออกมาเหมือนมึงวะ
ศิลปะรู้จักไหมศิลปะ
อ่ะของกูเสร็จแล้ว เป็นน้ำตาล
มีแต่น้ำตาทั้งนั้น
กูใส่เครื่องเยอะ
โอ้เมื่อกี้มันกำลังดีเลย
ใส่เครื่องเต็มที่มาก
คือมึงเน้นแบบเน้นกินอะ
ถูกต้องค่ะ นี่ค่ะผลงานฉันนะคะ ดูออกไหมว่าเป็นอะไร ดูไม่ออกก็ไม่รู้ละ ก็จะกินน่ะ อยากกินครีมเยอะๆอ่ะ <laughs> ก็ใส่มันไปเยอะๆเลย อ่ะ ดูของน้องสาวฉัน ก็คือคริสต์มาสแล้วหนึ่ง ทุกคนว่าใครของใครสวยกว่ากัน เม้นมาหน่อย ตัดสินมาเลยว่าของใครสวยกว่ากัน
หมุนด้วย
Merry Christmas!
สำหรับการทำคัพเค้กของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เป็นไง น่ากินปะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ตอนนี้นางก็เหนื่อยมากแล้ว จะปล่อยให้นางได้ไปพัก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาไม่น่ากินรสชาติอร่อยก็พอ และถ้าอร่อยก็เพราะว่า <laughs> ฉันทำกี่เปอร์เซ็นต์ อืม ฉันน่าจะเลือกกินอันที่ครีมมันเยอะๆ โอ้ my god อร่อยแต่ครีมมันใส่น้อยไปหน่อย บีบเพิ่มอีก